สำหรับจุดเด่นของกอง Trust WHART นะครับก็กลุ่มผู้เช่าของกอง Trust WHART ก็ต้องบอกเป็นเป็นผู้เช่าที่เป็นที่รู้จักนะครับทั้งในไทยและก็ต่างประเทศ ก็ในปีนี้นะครับผมกอง Trust เราเนี่ยจะมีการลงทุนเพิ่มเติมเป็นครั้งที่ ห้า ปีนี้เช่นเดียวกันนะครับหลังการเพิ่มทุนเนี่ยเราประมาณการว่าเราจะสามารถจ่ายผลตอบแทนได้เพิ่มจาก เจ็ดสิบแปด สตางค์เป็น เจ็ดสิบเก้า สตางค์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับผมก็ถือว่าเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้น สำหรับจุดเด่นของกอง Trust WHART นะครับ อันแรกนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะครับที่กอง Trust เข้าไปลงทุนนะครับ ทรัพย์สินของกอง Trust เนี่ยจะที่เราเลือกเนี่ยจะอยู่ในทำเลที่มีความสำคัญด้านโลจิสติกส์นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามี สี่ โซนหลักๆ ก็คือจะเป็นโซนบางนาตราดทำเลภาคตะวันออกนะครับหรือโซน อี อี ซี เนี่ยอันที่เป็นอันที่สองนะครับผมแล้วก็ทำเลที่ สาม จะเป็นทำเลกรุงเทพตอนเหนือนะครับก็จะเป็นจังหวัดอยุธยาสระบุรีนะครับแล้วก็อีกทำเลหนึ่งที่เราลงทุนก็จะเป็นทำเลสมุทรสาครนะครับผมก็อันแรกนะครับก็จะเป็นทรัพย์สินใน location ที่ดีนะครับอันที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มผู้เช่านะครับกลุ่มผู้เช่าของกอง Trust WHART ก็ต้องบอกเป็นเป็นผู้เช่าที่เป็นที่รู้จักนะครับทั้งในไทยและก็ต่างประเทศนะครับอย่างลูกผู้เช่าที่เป็นบริษัทไทยเนี่ยก็จะเป็นพวกไทยเวฟนะครับพวกกลุ่มเซ็นทรัลเป็นต้นนะครับสำหรับแบรนด์ต่างประเทศเนี่ยแน่นอนเรารู้จัก Unilever นะครับเราเรามี Starbucks นะครับแล้วก็มีบริษัท Automotive อย่างพวก Ducati นะครับรวมถึงอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตอย่างพวก e-commerce ด้วยนะครับผู้เช่าของเราเนี่ยมีการกระจายตัวนะครับก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงของกองที่ดี ปัจจุบันเป็นต้นเนี่ยช่วงโควิดเนี่ย ก็ต้องเรียนว่ากอง Trust เราเนี่ยได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างน้อยหรือจะเป็นเชิงบวกด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ากลุ่มผู้เช่าหลักๆเราที่อยู่ในกลุ่มพวก อีคอมเมิร์ซหรืออุปโภคบริโภคเนี่ยมีการใช้พื้นที่เพิ่มในปัจจุบันกอง Trust เราเนี่ยมี มูลค่าทรัพย์สินเนี่ยถึง สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกอง Trust ที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็มีพื้นที่อาคารภายใต้การบริหารเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านตารางเมตร การที่กอง Trust เราเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับทำให้สภาพคล่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับมีสภาพคล่องที่ดีนะครับซึ่งการที่กอง Trust เราเนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เป็นที่สนใจของนักลงทุนทั้งรายใหญ่นะครับนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนรายย่อยด้วย นะครับผมกอง Trust เราเนี่ยมีสปอนเซอร์นะครับคือ ดับเบิลยู เอช เอ Group นะครับซึ่งแน่นอน ดับเบิลยู เอช เอ Group ในด้าน Industrial เนี่ยก็ถือว่าต้องบอกว่าครบนะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่ใหญ่มากนะครับการที่มีเขาเป็นสปอนเซอร์เนี่ยทำให้กอง Trust เนี่ยมี potential ในการ growth ที่ดีด้วย ก็ในปีนี้นะครับผมกอง Trust เราเนี่ยจะมีการลงทุนเพิ่มเติมเป็นครั้งที่ห้านะครับโดยเราจะลงทุน สาม โครงการนะครับสองโครงการแรกจะอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งเป็นต้องถือว่าเป็นโซน อี ซี นะครับที่เรามองว่าจะมีการเติบโตในอนาคตค่อนข้างเยอะนะครับอีกทำเลหนึ่งก็จะเป็นทำเลหัวใจสำคัญนะครับของระบบโลจิสติกส์เมืองไทยอย่างทำเลบางนาตราดนะครับผู้เช่าของตัวทรัพย์สินที่จะเข้ามาเพิ่มเติมในรอบนี้นะครับเป็นผู้เช่าที่กระจายตัวในหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีความ well known นะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งทางการเงินอย่างตัว e-commerce แล้วก็มี Shopee นะครับมี Volvo นะครับมีไทย Samsung นะครับ Honda Logistics แล้วก็ ดี เค เอช เอส นะครับซึ่งผู้เช่าตรงนี้อยู่กับเราที่จะเข้ามาเนี่ยจะเข้ามาด้วยสัญญาระยะยาวนะครับซึ่งนานที่สุดที่เราจะได้เนี่ยถึงมีอายุประมาณ สิบสี่ ปีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการที่สร้างความมีเสถียรภาพของการ generate รายได้ของกอง trust ได้เป็นอย่างดีครับผม หลังการเพิ่มทุนเนี่ยเราประมาณการว่าเราจะสามารถจ่ายผลตอบแทนได้เพิ่มจาก เจ็ดสิบแปด สตางค์เป็น เจ็ดสิบเก้า สตางค์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับผมก็ถือว่าเป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นนะฮะการจองซื้อนะครับต้องก็ตอนนี้ เอลซิด นะครับผมราคาเสนอขายสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดแปด บาทต่อหน่วยนะครับซึ่งสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผู้ถือหน่วยเดิมเนี่ยเราจะเปิดจองซื้อในวันที่ สองถึงหก และ เก้าถึงสิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับหรือผู้ถือหน่วย Public เนี่ยเราก็จะเปิดจองในช่วงเวลาวันที่ สองถึงหก และ เก้าถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้เช่นเดียวกันครับผม ก็ข้อมูลเพิ่มเติมก็อาจจะติดต่อได้ที่ทางการสาขาของธนาคารกสิกรไทยครับผม